Look at the sky when day turns into night.
คนเดียวของเขา
เอ้ยตอนนี้เรากำลังพูดถึงแบบสเปคสเปคแบบว่าในอนาคตอยู่นะคะ
ใช่เรา discuss เรื่องแบบเออ โครสอะไรในอนาคต
อนาคต อยู่นะคะแบบว่า
เออ
เออ
ใช่แต่มันคือเรื่องจริงเราไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่งของใคร
เป็นแบบ girl talk gossip
เราอยากเป็นแค่คนเดียวของเขา
อุ๊ยสุดยอด มีใครอยากถามไหมสเปคหนูเป็นยังไง
ปีโป้ชอบ bad boy นิดๆชอบคนเล่นดนตรีเป็นร้องเพลงเป็นอะไรอย่างนี้
อ้า ชอบคนแบบ
อ้าวอดปีโป้เจ้าชู้ไหมปีโป้ไม่เจ้าชู้ปีโป้รักใครรักคนเดียวตลอด รักเดียวใจเดียว
อ๋อเหมือนรู้อะ
รักแค่ทีละคนครับดีมาก ถูกไหมเลิศหรือทุกคนอืมปีโป้ต้องหัดเป็นแม่บ้านปกติโอ้นึกไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกทุกคน
หนูกับลาติก็ไม่ต่างกันทุกคนสเปคของหนูเหรอ
คือให้ทำก็ทำได้แต่ไม่ทำ
สเปคหนูคือชอบคนเล่น คือจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะแบบว่า อาหนึ่งอ่ะถ้ามันแบบเข้ามาในหัวก่อนแบบแรกอ่ะที่แบบจะดึงดูดอ่ะคือคนที่
ต้องเรียกว่าเจอกับโปต้อง spark
คือเล่นดนตรีคือเล่นดนตรีเก่งเอ้ยไม่ต้องเก่งไม่อ่ะเอ้ยแบบชอบชอบแบบคนเล่นดนตรีเป็น
คนคนเล่นดนตรีก็คนปกติแล้วอยู่เป็นปกติอยู่แล้วทุกคนเล่นดนตรีจะมีเสน่ห์
ใช่ มี taste ดนตรีที่แบบตรงกันชอบฟังเพลงมี
เป็นของตัว อ่า
taste ดนตรีที่ดีไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเพราะก็ได้อะไรอย่างนี้แต่คือแบบต้องมี taste ดนตรีที่แบบเข้ากันได้คือไม่รู้ <laughs> ชอบอะไรที่แบบเพลงเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่าเล่นอังกะลุงเป็นรอดละ มีเสน่ห์มาก อินดี้ดี
แล้วก็แบบอืมต้องยังไงอะต้องเป็นคนที่แบบโรแมนติก
แต่ไม่น่ารำคาญ
แต่ไม่น่ารำคาญคือคือหนูก็หนูหนูเยอะอะ
ความโป้อะความโป้มันความเออความโป้มันจะมันจะดูเป็นคนง่ายๆแต่มันจะมีรายละเอียดในแต่ละข้อของมัน
เออหนูเยอะ ใช่หนูอาจจะดูง่ายๆแต่แบบเป็นคนละเอียดมากละเอียดยิบ
มีคนบอกว่าแนะนำพี่เสกโลโซ
เล่นดนตรีไม่เป็นแต่ละเดี๋ยวพอได้ไหมอ้าก็ได้อะแล้วก็
อ่ามีคนบอกว่าปีโป้ชอบคนที่คล้ายๆกันใช่ปีโป้ชอบคนที่คือปีโป้อะ
หนูชอบคนที่เหมือนหนูในเวอร์ชันผู้ชาย
ใช่
มีใครที่เหมือนหนูแล้วเป็นหนูในเวอร์ชันผู้ชายไหม
มีคนบอกจริงๆนะ
คือฉันเคยพูดเลยอ่ะฉันเคยพูดทางเตียนจำได้ไหมฉันเคยพูดว่าแบบเฮ้ยฉันชอบคนที่เหมือนฉันที่เป็นผู้ชายแล้วก็ชอบไม่ไม่รู้
ใช่
อันนี้แบบสเปคนะแบบ อืมแบบ อะไรอย่างงี้แต่ว่าน่ะแรงแรงนำนำแหละคือแบบ
ตีสามเหลี่ยมเป็นครับ
แบบนักดนตรีอะไรอย่างงี้เล่นดนตรีเก่ง เราจะแบบ spark มากที่สุด แต่ว่าถ้าแบบมันใช่อ่ะยังไงอ่ะ มันไม่มีสเปคหรอก จริงๆแบบอืมอะไรอย่างงี้แต่ก็เป็นเรื่อง
สำหรับก็นั่นแหละสำหรับโป้คือจะชอบได้ก็คือต้อง spark ก็คือต้องมีแบบต้องมีเสียงซึดๆระหว่างกัน
จริง เออมันแบบแต่ว่าแบบก็คือยังไม่ต้องคิดหรอกนะ เพราะว่าอ๋ออีกสี่ปีนะคะกว่าจะหมดสัญญาก็
ขอสัญญาดูนะครับ
ก็ก็ ก็ยังไม่ต้องคิดเรื่องนี้เตื้อนะคะ เราก็ทำงานไปต่ออะไรอย่างนี้เราก็แค่พูดแบบให้ฟัง <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นการแบบ
มันมันคือเรื่องที่อยู่คู่กับมนุษย์อยู่แล้วมนุษย์เกิดขึ้นมาเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะมันก็
ใช่ แบบ ก็เราก็แบบเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า
แล้วก็ แล้วหนูกับโป้ชอบคุยกันเรื่องแบบนี้มากมาก
ใช่เป็น เป็นแบบแกถ้าเกิดว่าเรามีความรักอะมันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้ เพราะว่า
ๆนี่ปีโป้บอก spark เขาบอกว่าปีโป้จะเป็นคนที่ spark ก่อนสเปค
เออจะ spark ก่อนสเปคนะคะ ใช่ แล้วแบบนี่จะเป็นคนที่แบบชอบ discuss อะไรกับลาตินแบบเรื่องแบบชีวิตรักอะมันดูแบบ
เราค่อนข้างต่างกันมาก
อืมอืม
โป้นี่จะแบบว่ารายละเอียดในตัวคนอะค่อนข้างเยอะกว่าละเอียดในแต่ว่านี่จะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกมากกว่า
อืมใช่ใช่ไม่คิดก็ได้เพื่อนอาจเป็นไปก็ได้เงี้ยแต่คือเรียกว่าไงอะคือคือแบบ คือมันเรายังไม่ต้องใช้มันตอนนี้ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าเป็น topic ที่คุยแล้วสนุกอะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็น topic ที่คุยแล้วมันเพลินเพราะว่าแบบ
มันมันคุยแล้วสนุกเพราะว่ามันคือมุมมองของคนจริงๆ
ใช่แล้วแล้วช่วงนี้เราเป็น
แต่ละคนเกิดมาก็ไม่เหมือนกันผู้คนที่อยู่ตรงนี้ก็ความคิดไม่เหมือนเรา
คือ จริงแล้วเราก็แบบเป็นช่วงวัยรุ่นใช่ไหมซึ่งแบบเราค่อนข้างที่จะเหงา <laughs> ซึ่งเราอะไม่เหมือนคนอื่นไงทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบ
เพราะเราไม่ใช่วัยรุ่นคนอื่นที่
เราไม่ใช่วัยรุ่นปกติธรรมดาเราก็เลยแบบเออ ก็เลยลองคุยกันเรื่องนี้ว่ามันจะเป็นไงวะถ้าเกิดว่าเอออะไรอย่างงี้จริง
ตอนแรกก็ไม่ค่อยคุยกันเรื่องแบบนี้เลยเนาะแต่พอได้คุยกันครั้งหนึ่งก็คือแบบมันเหมือนมันคุยกันได้ทุกเวลา
จริง เออแบบเอ้ยทำไม ทำไมเราแบบไม่เหมือนกันวะสนใจ artist ไหมเอ้ยสนใจค่ะแบบว่าวาดรูปเก่งก็ได้ขอแบบสายศิลป์อะไม่
ไม่ชอบหนุ่มสายวิทย์ไม่ชอบหนุ่มเนิร์ด
เออ
โป้ไม่ค่อยชอบหนุ่มเนิร์ด
ก็ hot nerd ก็ได้แต่ แบบ
hot nerd
แต่แบบ
แต่ว่า
ถ้าวิชาการใส่เรามาอย่างนี้เราก็จะแบบตึบอะเราจะแบบเพราะเราไม่เนเราเราไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่เนเราไม่วิทย์เราไม่ศิลป์เอ้ย
ไม่แล้วถ้าสมมตินะสมมตินะแล้วบางโต๊ะเขาเขาแบบวิชาการมานะแต่เขามาช่วยแกทำการบ้านเขามาช่วยแบบ
เราไม่วิชาการ แล้วถ้าฉันจบมหาลัยไปแล้วทำไง <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมก็เลยแบบต้องหาคนที่แบบคลิกกันอะชอบรุ่นไหนก็ชอบคนที่อายุมากกว่า
เหมือนกัน
คือแบบรู้สึกว่ารุ่นเดียวกันไม่รู้อ่ะมันมันก็รุ่นเดียวกันอ่ะก็ก็ ก็หัวเราก็เท่าๆกันประมาณนั้น มันไม่ได้มีแบบอายุเว้นแบบอะไรอย่างงี้ เด็กกว่าหนูรำ <laughs> ไม่ได้
<laughs>
จะพูดก็ไม่ได้แต่แบบ ไม่ไม่ชอบคนที่แบบเด็กกว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เอางี้อ่ะไม่ชอบคนที่ค่อนข้างงงเงง
เออไม่ชอบคนที่งองแงงอะไรเงี้ยจะชอบแบบ
เออ เหมือนกันอันนี้เหมือนกันไม่ค่อย
ชอบคนที่อายุมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้แบบอายุมากกว่าแบบปีสองปีนะหนูชอบคนที่อายุมากกว่าแบบว่าสามปีจนถึงสิบปี
ดูแลตัวเองได้
<laughs> ได้คือแบบ
พวกนี้จะมี type พี่กับ type ลุง
เออคือแบบชอบไทยพี่กับไทยลุงอะ
ไม่ว่าอะไรก็ประมาณนั้น
เออเป็นเรื่องที่แบบเป็นอะไรที่แบบ discuss แบบ
ใช่ใช่
เป็นคนเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคต เออเอาง่ายๆว่าแบบ
โอ้อยาก เอาถ้ามีคนถามมาแต่อยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ก็บอกได้เลย คือเป็นคนที่แบบ
ใช่
เออ เป็นคนชอบวางแผนแต่แบบไม่ได้แบบต้อง fix นะ คือมันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามอะไรแต่แบบ รู้สึกว่าการวางแผนอนาคตมันแบบ มันสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเรามีเป้าหมายอะ อย่างเช่นแบบอ่ะมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุยกันว่าแบบอะไรอย่างงี้ เพราะว่า
อยากเรียนที่ไหนกันอยากเราอยากเรียนอะไรเราเราตอบตัวเองได้แล้วเราเราก็อยากตอบเพื่อนได้ด้วยเพราะว่าแบบการมีเพื่อนที่ดีอยู่ข้างๆมันก็คือสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สิ่งที่ควรจะมีในชีวิตก็คือมีเงินและมีเพื่อนที่ดี <laughs> สำหรับหนูนะ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบเออชอบชอบแบบชอบวางแผนอนาคตอ้าวคือบอกเลยว่าแบบ ตอนนี้เราอาจจะแบบอ่าสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างงี้ปีนี้สิบห้าปีหน้าสิบหกเร็วมาก
อุ้ย
ปีหน้ามันสิบปีหน้าแบบสิบหกแล้วอ่ะ คือแบบ what
อีกนิดจะสิบแปดละ
what จริงแบบเร็วมากทุกอย่างแบบเวลาเร็วมากเลยแบบเออการวางแผนมันก็เปลี่ยนแปลง
นี่ไงเรามีคนถามจริงๆด้วยเราอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
อยากแต่งงานอายุเท่าไหร่หรอ
ถ้าถามหนูนะสามสิบอัพค่อยแต่ง
จริงเหรอ
อืม
หนูยี่สิบแปดอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ศรัทธากับชีวิตอ่ะพูดยังไงดีอ่ะคือเราไม่ได้
เออ
โสดก็ไม่เป็นไรเป็นคนที่โสดแล้วก็ไม่เป็นไร
อืมอืมลาตินลาตินเป็นอย่างนี้
เออ
แต่หนูแบบชอบที่แบบ คอยมีคนดูแล take care อะเออบอกแล้วว่าแบบซ้ายกับขวาสุดๆอ่ะ ปีโป้ต้องเป็นแม่ศรีเรือนก่อนนะ ไม่ คืออยากจะบอกว่าถ้าหนูจะหาใครสักคนที่แบบตรงไหน
พี่โป้บอก
ต้องชอบหนูที่หนูเป็นหนู ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงตัวหนูเด็ดขาด
นี่
คือแบบว่า
คิดเหมือนกัน
เขาจริงๆนะว่าแบบอะถึงแม้เราจะรักเขาขนาดไหนอะแต่ถ้าเกิดเขาอะ อยากให้เราแบบอะถ้าเกิดมันอยู่ตรงกลางอะเปลี่ยนกันได้ คุณเปลี่ยนนิดนึงเราเปลี่ยนนิดนึงอะได้ แต่ถ้าให้เราเปลี่ยนอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ใช่ตัวเราอะหนูจะแบบพอบาย มีแผนจะจีบโบแต่ไม่ผ่านคือไม่ก็บอกแล้วไงว่ามันคือสเปคแต่แบบเรียกไงอะบอกแล้วว่า spark มาก่อนสเปค
ใช่โป้เป็นคนที่ spark ก่อนสเปคอยู่แล้ว
จริง คือ คือเชื่อไหมว่าแบบเป็นช่วง อ่ะ อันนี้สเปคตอนต้น พอ spark กับใครท่านแหละ โถเอ้ยสเปคทิ้งหมดเลย
ใช่มันเป็นแบบนี้จริง
ใช่ จริง วันนี้มาแนวนี้ไง หนึ่งนะคะ เหนื่อย
เหนื่อย
ง่วง
ง่วง
สองคือ
เมารถ
เมารถ แล้วก็สามคืออยู่กับลาตินสองคนก็จะคุยกันเรื่องชีวิตเยอะสุด
ใช่
คืออยู่กับคนอื่นเหมือนจะเฮฮาเนี่ยแต่แบบพออยู่กับลาตินก็จะแบบซีเรียสแบบจะทำไงกับชีวิตดีวะอะไรอย่างงี้ ถ้าแฟนงอแงแล้วเราไม่ชอบทำไงดีครับ เลิก
มันไม่ใช่โป้มันไม่ใช่สายชอบงองแงไง
แบบถ้างอแงก็ไม่ไปงอแงกับคนอื่นไป
สุดท้าย สุดท้ายแล้วก็คุยกันก่อน ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ ก็ไม่มีอะไรต้องคุยอ่ะ
จบ
ถ้าคุยแล้วก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่มีอะไรต้องคุย
ถ้าถามว่าทำไมพวกหนูถึงแบบรู้เรื่องพวกนี้เยอะก็คือ เราโตมาในยุคที่แบบเด็กวัยรุ่นเพื่อนเราในวัยเดียวกันแบบ สุดเหวี่ยงมากๆ แล้วก็ อิทธิพลจากหนัง และซีรีส์ต่างๆ มันก็ทำให้แบบ คนอย่างพวกเราฉุกคิดได้ แล้วแบบเรียกว่าไงอะ เราก็มีเพื่อนแบบเราก็มีสังคมของเราอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนโป้ก็แบบ อายุเท่ากันนะ แต่ก็ก็มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อายุเท่ากันก็แบบ
ก็แบบ เราก็ไปนั่งดู
เที่ยวใส่ใส่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เอ
คือพูดตามตรงพูดตามยุคนี้จริงๆพูดตามเพื่อนหนูที่หนูเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ จริง ใช่เราก็เลยแบบว่า อืม เราก็เลยได้แบบ เจออะไรเงี้ยทำไมวันนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่พูดทางการมากปกติแต่เป็นคนที่พูดไร้สาระตลอดเลย แต่ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่แบบทางการทางการ อยากเลิกกับแฟนแต่กลัวเขาเสียใจทำไงดีครับ หนูอะความคิดหนูนะ ถ้าเกิดว่าใจเราไม่เอาแล้วอะมันไม่ไหวแล้วอะ ยิ่งนานไปอะมันถ้ามัน
เพราะเออใช่ใช่
ถ้ามันลึกไปเรื่อยมันก็เจ็บขึ้นเรื่อยๆดิ ถ้าเกิดว่าเขาเสียใจไปเรื่อยๆอะแล้วมันจะออกมาได้ยังไงอะมันจะแบบมันก็เจ็บขึ้นเรื่อยๆอะก็ตัดตัดก็ตัดไปเลย พูดดูง่ายเนาะแต่แบบไม่ง่ายหรอกหนูเชื่อ
ใช่ใช่ มันอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอะใช่ไหม
แล้วใน position ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย
แฟนกันทะเลาะกันบ่อยจะรักกันมากจริงไหมครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบกระทบกระทั่งอะแต่แบบถ้าเกิดว่าทะเลาะกันแล้วคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดีขึ้นอะไรก็ดี คิดว่านะ ไม่รู้อะไม่ไม่
หนูก็เชื่อ
ช่วงปีโป้พบกับแฟนคลับ ราตินปีโป้พบกับแฟนคลับ งอนโป้งอนโป้ทำไม
ตินเคยโกรธโป้ไหม
บ่อย หนูงอนกันบ่อยทุกคน
งอนอะแต่โกรธขนาดนั้นไม่เคยอะ
แต่งอนกันบ่อยเป็นเรื่องปกติแต่คือ เอาจริงๆว่าหนูอะเป็นคนงอนแค่วันเดียวมากสุดไม่ถึงสองวันเพราะแบบตื่นเช้ามาก็เคลียร์กันให้จบเลย
ใช่ใช่เป็นทำนองนั้นเป็นแบบนั้น
เป็นแบบเออเป็นไรวะ เออขอโทษนะ ถ้าทำอะไรไปอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบเคลียร์กันง่าย
คือมันเป็น moment ที่ เราถ้าเรางอนใช่ปะคือหนูกับโป้อะสนิทกันมากๆแล้วเหมือนกับแบบว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่า ถ้าแบบ เออ เวลาเราเออ
เออ ไม่เป็นไรสนิทกันเราสนิทกันนะทุกคน
เอ้ยไม่ เออสนุกสนิทกันมากแล้วก็แบบว่าวันหนึ่งอะที่แบบว่าเรางอนโป้ด้วยใช่ป่ะเราเป็นคนงอนเองอะเราก็จะไม่มีโป้อยู่ข้างๆกับเราอะ เราก็จะแบบเราก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ได้ว่ะยังไงเราก็ต้องหายเราต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงเขาบอกไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ทุกคนสุดยอด
มันอินมันพูดเรื่องนี้แล้วมันอิน
อืมเออ พี่ลิมะดุไหม
ลีมาหรือลีนะนะคะ
ลิลิมะลิมะแทบไม่พูด
ถ้าปริมา เออปริมาไม่พูดไม่ค่อยพูด
ลิมะไม่ค่อยพูด ไม่ไม่ค่อยพูดนะ งอนล่าสุดเรื่องอะไร
เรื่องเหรอ
พูดไม่ได้
เรื่องพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ใช่พูดไม่ได้แต่ว่า แต่ว่าก็ ก็หนูก็งงแงอะไรไม่รู้แล้วโป้ก็โมโหนั่นแหละมันก็เลยแบบเจอกันแล้วหนูก็แบบหนูก็เลยน้อยใจอ่ะ
เป็นช่วงที่แบบหนูอะจะเหวี่ยงมันจะช่วงที่หนูอารมณ์จะเหวี่ยงมาก
ใช่ส่วน
และส่วนลติก็จะน้อยมากๆแล้วพอมันปะทะกันอะ
เออก็เลยแบบ
เออ
แต่สุดท้ายก็วันเดียวก็
อ่ะเดี๋ยวก็เออขอโทษ
อืม
Look at the sky when day turns into night. Only in the darkness can you see the stars.